One, two, three, four.
รถกระดาษฟีเวอร์
สวัสดีครับ ผม เจ เอส อาร์ เอ็ม เอส นะครับ มาพบกับช่องรถกระดาษ Fever กับรายการรถกระดาษ vs คันไหนเจ๋งสุด คันไหนเจ๋งสุดครับ ก็วันนี้นะครับถึงคิวของน้องๆนะ ที่ส่งนะครับ หรือผมเนี่ย พี่เนี่ยเอารถกระดาษของน้องๆครับมา vs กันนะครับ ก็เดี๋ยวทำอีก สาม อี พี นะครับ ดู feedback ของอ่า feedback ของรายการนี้ครับว่ามันจะร่วงหรือจะอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ เพราะว่ายอดวิวมันค่อนข้างตกนะครับ โอเค ไม่เป็นไร วันนี้ครับมาถึงครับสองคนนี้นะครับสองคนนี้ก็คือไม่ค่อยมาแบบว่าโพสต์อะไรมากเท่าไหร่นะครับอ่าไอคนคนอยู่หมายเลขสองเนี่ยก็มีโพสต์บ้างนะครับผมมานะครับกับน้องชายพี่เหมือนเดิมนะครับ แต่ก็มาโหวตกันครับว่าเฮ้ยคันไหนมันดูดีคันไหนมันเจ๋งสุด เพราะว่าอันนี้ผมโพสเอ้ยผมโพส ผมโพสนะครับ ไปนะครับยังอ่ากลุ่ม Facebook เรียบร้อยแล้วนะครับ ผลโหวตนะครับของน้องๆนะครับ มีสองโหวตนะครับ แล้วก็มีหนึ่งโหวตนะครับ ที่ให้กับอ่าทั้งสองรถนี้นะครับ
อือฮึ
เดี๋ยวมาบอกโหวตของน้องๆก่อนเลยนะครับ ก็คือโหวตที่หนึ่งนะครับ ให้หมายเลขหนึ่งนะครับ เป็นผู้ชนะ คนที่สองนะครับ ก็เช่นกันครับโหวตให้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 ทุยให้หมายเลขหนึ่งนะครับ ชนะไปนะครับ และอีกคนหนึ่งนะครับ บอกว่าเป็นหมายเลขสองชนะไป แล้วตอนนี้ครับเหลือแค่สองโหวตเท่านั้น ถ้าพี่กับน้องชายโหวตให้สองคือชนะเลย แต่ถ้าโหวตให้ผมโหวตให้สองและอันเนี้ยโหวตให้หนึ่งคันที่หนึ่งก็ชนะ เพราะว่าคันที่สองเนี่ยโหวตได้แค่สองเสียงนั่นเองนะครับ เอาง่ายๆเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวมาวิเคราะห์กันด้วยนะว่ามันภาพอ่าของไอ้รถกระดาษนะครับหนึ่งกับสองเนี่ยมันมันเจ๋งกันอะไรยังไงนะครับมาโหวตนะครับกับน้องชายพี่ก่อนอ่ะลองดูลองดูพูดพูดพูดไปเลยพูดเลยว่าว่าว่าบอกว่าข้อเสียข้อดูข้อข้ออะไรเงี้ยว่าเอ้ยมันว่ามันอ่าเฮ้ยมันสวยมัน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 จุดเด่นยังไง
อืม อืมถ้าดีไซน์นะผมให้ทางของหนึ่งแต่ถ้าเกิดสีให้ทางสอง
อืม อือฮึ
แต่ในด้านด้านของความสวยงาม
อืม
อ่าของสองอะสีจะสวยกว่าส่วนของหนึ่งอ่ามันจืดชืดไปแต่ถามว่าดีไซน์ผมให้หนึ่งอ่ะให้หนึ่งละกันให้หนึ่งอ่า
ให้หนึ่ง อ่า อันนี้คือเหตุ อันนี้คือเหตุผล โอเคเหตุผลนะ
อืม เหตุผล
อ่า อ่า พี่นะครับ ก็ จะโหวตแล้วกันนะครับโหวตเลยเดี๋ยวค่อยมาอธิบายให้ฟังครับก็คือจริงใจจริงพี่พี่สองจิตสองใจนะ แต่ว่าพี่ให้หมายเลขหนึ่งครับ หมายเลขหนึ่งเนี่ย คือดีไซน์ ดีไซน์แรกเลยครับก็คือ อ่าพี่ไม่รู้หรอกว่าน้องเนี่ยเอามาดัดดัดแปลงจากรถกระดาษของพี่หรือเปล่าเพราะว่ารูปทรงเนี้ยมันไม่ใช่รถกระดาษของพี่ที่พี่เคยแต่งแต่ว่าไอ้แง่งๆอ่ะไอ้ปีกปีกเนี่ยมันเคยมีก็คือว่า อ่ารถกระดาษมังกรที่คล้ายๆกัน
เป็นเขาเป็นเขา
อ่ะเป็นเขาแต่อันนี้เหมือนเป็นปีกเล็กๆถามว่าแต่งเนี่ยถามว่ามันมีเป๋มันเป๋อยู่แล้วครับแต่ว่า
อืม
ดูด้วยครับว่าน้องเนี่ยอยู่ประถมนะแล้วแต่งได้ขนาดนี้ พี่คิดว่าน้องเป็นคนที่เก่งมาก อ่าเก่งมากเลยนะก็คือ อายุสิบแปดอ่ะพี่ยังแต่งไม่ได้เท่านี้เลย อ่าจริงๆอันนี้เรื่องจริงนะเอ่อถ้าถ้าเปรียบเทียบอายุนะพี่พี่สิบแปดตอนนั้นพี่รู้สึกว่ากำลังจะเริ่มที่จะแต่งรถกระดาษ
Oh my god.
ใช่แต่งรถกระดาษพับรถกระดาษสูตรรถกระดาษเนี่ยพี่สูตรมาตั้งนานแล้วนะครับหมายเลขสองเนี่ย ถามว่าสีอาจจะดูมั่วไปนิดหนึ่งนะครับถามว่าสีสดไหมสดแต่ว่าสีมั่ว
สดกว่า อือฮึ
มั่วไปนิดหนึ่งอ่าแต่ไอ้ตรงหัวนะครับตรงหัวหมายถึงว่าอ่า ตรงหัวเนี่ยไอ้ตรงปลายเนี่ย ไอ้ตรงไม่ใช่ตรงหัวอย่างงี้นะครับตรงตรงตูดอ่ะใกล้ๆตูดอ่ะโอเคถามว่ามันมีเฉดสี
ทาง ทางเป่าทางเป่ากับทางหัว
อ่าเออทางทางเป่าอ่ะตรงเนี้ยนิดหนึ่งอ่ะมันก็ยังมีแบบว่าสีแบบว่าโอเคคุมคุมโทนอยู่แต่พอเราไล่ลงมาเนี่ยโทนเนี่ยสีเนี่ยมันจะหายไปแล้วโทนสีมันจะมั่วไปแล้วนะครับมันจะมั่วไปนิดหนึ่งถามว่าฝั่งนั้นมั่วไหม อ่าไม่ได้มั่วนะครับแต่ว่า
ไม่สดเท่า
อ่าอ่ามันไม่สดเท่าแล้วก็ อ่ามันเขาเรียกว่าไม่ตรงอ่ะคือระบายสีไม่ตรงไอ้คือมันเขียนไม่ตรง
อืม อ่าอาจจะอาจจะอาจจะเขียนไม่ตรงเพราะด้วยสามเหลี่ยมข้างข้างข้างหลังมันมันเบี้ยวนิดนึง
อ่าอ่าอ่า อ่า
แล้วก็จะมีช่วง ไฟอ่าช่วงไหนเนาะอ่าช่วงช่วงลายไฟข้างหลังใช่ไหมใช่ลายไฟใช่ลายไฟไหม
ไหนเนี่ย
ข้างๆไม่ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นลายอะไรอ๋อเหมือนสายฟ้าเนาะ
เหมือนเหมือนมีตาเป็นตาอะไรสักอย่าง
สายฟ้า อ่าเหมือนมีตากาสายฟ้าฝั่งฝั่งข้างสีสีอาจจะไล่ไม่สดเท่าฝั่ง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 สองเนาะแต่ส่วน
แล้วเออสายฟ้า
ส่วนอ่าเป๋นะมันเป๋อยู่แล้วแต่ว่ามันก็ถามว่ามันสวยไหมมันสวยนะแต่คือ พี่อธิบายยากอ่ะ
เอางี้ พี่ให้คะแนนเลขหนึ่งเลขหนึ่งเลขหนึ่งอีกทีหนึ่งนะครับก็คือเป็นชื่อ นะครับเขียนชื่อ
อ่ะเห็นชัดเห็นชัดดีเห็นชัดดี
ชื่อก็คือว่า เป็นภาษาอังกฤษไม่ใช่ภาษาไทย
อืม
ภาษาไทยเนี่ยพี่พี่พี่ไม่ได้ว่านะมันดูเสลอไปนิดหนึ่งถ้าเขียนภาษาไทยไปอ่ะเข้าใจไหมครับเสลอคือแบบว่าเอ้ย คือเขียนปุ๊บเนี่ยรู้เลยครับว่าไม่ใช่สากลอ่ะ อ่าประมาณนี้แล้ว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 ดูแล้วดูว่าเฮ้ย มัน ถามว่าเราอ่ะเขียนลายมือเป็นไทยได้ไหมภาษาไทยได้ไหมได้ครับแต่ถ้าน้องถ้าน้องดีดีไซน์มันสวยๆอ่ะ
Oh.
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ดีไซน์ ชื่อชื่อเป็นภาษาไทยกันเดี๋ยวพี่ขึ้นมานะ เดี๋ยวพี่ไปทำแล้วแล้วเดี๋ยวพี่ขึ้นขึ้นรูปมานะครับ ว่ามันเป็นแบบนี้ถ้าเป็นแบบเนี้ยมันอกค่อนข้างโอเค แต่ถ้าเป็นแบบว่าเขียนเฉยๆอ่ะมัน <laughs> มันเออมันแบบมันดูแปลกๆนะ แต่ว่าอันนี้ก็เป็นภาษาอังกฤษนะครับ ชื่ออะไรนะอะไรวะ A Z
L A Z มันมันมัน ไม่อ่าน
I O
L O
L O เออ L O low last low
เออ อ่านว่าลาสโลก็ได้อ่า
อ่า ประมาณ last last หรือ last เนี้ย last กับ last low เนี่ยไม่รู้เหมือนกันว่า อ่านอ่านยังไง
น้องเขียนอะไรก็ถ้าน้องถ้าน้องหมายเลขหนึ่งยังยังพอมาดูคลิปนี้ก็ลองอ่าเขียนชื่อมาเป็นภาษาไทย แปลให้หน่อย อาจจะเราอาจจะพูดผิดหรือไม่ถูกอ่าให้น้องเขาเขียนมาดีกว่า จะได้รู้กัน
อ่า โอเค แต่แต่พี่อ่านว่า last นะ last ไม่ last ก็ last อะโลเออ last
ลัสโลลัสโลอาจจะเป็นลัสโลก็ได้อ่า
last เนี่ยทำไมไม่เขียนอยู่อ่ะ
ลัสลัสต้องเป็นลัสลอลิง R ตัว L เป็นลอลิงสระ
อ๋อ
R ตัว A Z เนี่ยมันเป็นซอโซ่
อืม
ลัส
ปล่อยผ่าน <laughs> ไม่ต้องสนใจนะครับ หมายเลขหนึ่งนะครับโหวตนะครับก็คือเท่าไหร่วะ
สี่โหวต
สี่ สี่ต่อหนึ่งโหวตนะครับก็ชนะไป
อืม
ใครนะครับ ที่ดูคลิปนี้แล้ว แล้ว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 อยากจะส่งคลิปมา ตอนนี้คือส่งส่งกันมาตึมเลย ส่งกันมาเยอะ เพราะว่าเพราะพี่พี่ประกาศไว้อย่างนั้น มันก็เลยมันก็เลยคนก็เลยส่งมาเยอะๆนะครับ พี่ก็เลยลองต้องลองต้องลองดูครับว่า ว่า <coughs> รายการเนี้ย มันจะแมสกับคนดูไหม มันจะแบบว่าเอ้ยน้องๆชอบหรือเปล่าอะไรเงี้ย เพราะว่ารายการเนี้ยมันมีเอฟเฟกต์ที่พี่ใส่ไปนิดๆหน่อยๆนะครับ ให้มันแตกต่างจากคลิปอื่น โอเค งั้นขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ถ้าเจอกันใหม่นะครับ อี พี ต่อไปนะครับ ว่าคันไหนครับ น้องรถคันไหนครับ มาเป่า เอ้ยมาไม่ใช่มาเป่าสู้เดียวมามาอ่ามาคันไหนครับสู้อ่ามาสู้กันว่าเอ้ยมันมันไม่สู้หรอกพี่จับมาแบบว่าเขาเรียกว่าอะไร เป็นอ่าเขาเรียกว่า พี่คัดมาดีกว่าสองคันเนี่ยโอเค งั้นเดี๋ยวเราก็ขอพี่ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พี่ด้วยนะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ